อี่เลยทุกคนอันนี้จะเป็นโตโฮเสือนะบมะปันใดเนาะเท่ะอันนี้นะเทอะอันนี้แหละมมหลายก็มู สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เ,เบิร์ชชูโคชุคนเนาะบอกว่าจะเป็นฟังลาวฟังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะวันนี้ก็มาพบกับซ่องน้องตาสาวแล้วคือเกา่าวันนี้น้องตาชิบ้าทุกคนไปจุดต่อนะทุกคนแต่บอกว,ว่าชิไดหรือบ่ไดเนะาะกะเฮากะไปกับอีพ่อแล้วกะพี่เคยเนาะว่าชิไดหรือบ่ไดนั้นเฮารอรุ้ นี่เฮากิดกำลังยางไปเนาะฮี่อ่ะก่ะโย่โย่อยพอถือผ้าไปเนาะถือผ้าไปนออะ <c oughs> <c oughs> ทุทกนคนก็ยังไปนอนหน้าถือผ้าไปจุดต่อนะทุกคน ปวดหัวไปได้หาไปลเลยบ่หาคือมาติดเชือพาเอาว่าเอาเอาหญ้าไปด้วทุกคนแล้วกับมีพาเนาะ <c oughs> ไปเบิ่งวิธีการจุดต่อของอีพนะอเนาะเาะมันจะเป็นนั่นเลยเนาะ ừ thế lại lòng đi như này lâu kèp nè nó chưa may bắn nè bắn nè bắn máy bắn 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 คือค on you know, ืออะไตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วนะทุกคนบึงเป็นมืดมืดเนาะยูนนอกทันยังบดได้มืดเนาะแต่ว่าเข้ามาในป่าแล้วมืดแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็ย่างกับทันท่านี้เพอะเพาะย่างไก จักไปทางเลยอีพ่อค่ะโอ้ยมันนีเม่นทางกับไปเข้าจะบูตตามทางอีพ่อพ่อไปไม่ถึงทางอย่เชื่อพ่อ เอาเอากุ่ไม้กระดาบเนี่เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งห่างโต้ยนะืนเลยทุกคนห่างต่อของห้างกะเนาะเดี๋ยวเราเชีย์ให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆเนาะ จิตต้นไม้นะทุกคนนี่เลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้างต่ตที่เอาชิจูดนะ เดี๋ยวเอาถอยออกไปน้องออยานถ้าเบิ่งอีพอนะถ้าเบิ่งอีพอจุดเดี๋ยวอพอเตรียมอุปกรณ์มัดยา คนตัวนี้อีเพาะก็บกำลังจูดนะนี่เลยเนาะอีเพาะก็จะไฟล้นทช่ไหนะทุกคนรู้มนันเลอะเลรู้ขึ้นมาอีเพาะอ้โหมันก็ฉิอูดเอาจั่นที่เยนทุกคนนี่เลยเนาะ กอมงมันมีจดมุ่งนอู้หู้เอามาเลยพ่ออืมป้าออกมันะนี้น่ะอูดแม่มันทำไม,มพอ่อ ตอนนี้เฮาก็จุดแล้วเป็นที่เหี่ยมห้อยนะทุกคนห่างตอก็ตกลงไปในแล้วนะเขากปยานเนาะ ย่างี้เยม่ไก่โมกไอ่เลยอ๋ออย่าทิมน่อนี่ไม่พออุ้ยอุ้ยงั้นไปเอาน้ำบ่อปนอีบอบดิมมาไล้ยัแตกมละ จักทานเพ่ะไปป่าจะได้กับไ,ไอ้ไ <c ười> มโอไปเอานะ้าไม่เลลากันเอาำนะมัน

เอากะไปจุดเลยทุกคนอันนี้จะเป็นโตโฮเสือนะบมะาปันใดเนาะเทะ่าอันนี้นะเท่าอันนี้แหละมาหลายก็หมูตัวนี้หล,ลายๆก้อนหมูหน่อยนึงเนาะทุกคน ตอนนี้อีแม่กับอีพ่อก็กําลังเตมเครื่องมือบ้านองี่รถสิกลับมือเฮนเนาะีแม่แล้วก็อีพ่อแล้วก็ี่เคยเนาะมื้อนี้กะถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วเลยกินกัต่อนี่นะเลยต่อกันนี่ค่ะเอ้เนาะ นิ่ากับเข้ามาฮอดในบ้านแล้วนะทุกคนทุกคนตอนนี้เฮาก็หฮอดเฮินไปเที่ยบห้หอยแล้วเนาะตอนิ่งก็บกำลังสีแกะนางต่อนะ เช็ดพิลึกินนะพ่อมาหนี่งเช็ดโคนะทุกคนโคนางโตเนาะเช็ดโคกินโคอ้อเช็ดอ้อนี่อยู่ดีแม่นะทุกคนตอนนี้กับอ,อีพ่อกับน,น้องก็กำลังแก่นะ ไปหาสิมาแกะยอยน่ะชื oured, ้อมืดเนี่เลชื้อมื้มืดนะทุกคนดำดำน่ะชืมืดมืดแล่เลยน่ในสบายดีแน่สบายดีสบายดีไหมเ้ยมินั่งไปอยู่คนว้าอยู่มัน

น่ะเอานี้เอาเลย่ะทุกคนตอนนี้เอาก็ะแกะต่อแล้วไปเทียบห้อยเนาะมีดกเ็น้อยสองคนที่ดื้อลายแล้วก็มีบอเบท่าน้ำเนาะเดี๋ยวนี่เลยทุกคนแกะมาได้แล้วก็ะชได้ประมาณนไหอ่นี่เจ็บเุอนั่นนี่ ไปไปครัวบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปครัวนะบันดนี้ทุกคนตัวนี้อีแม่ก็กำลังแกงแกงคุณรู้ไหมอี <Okay. S 1> แม่กำลังแกงลูกเคล็ดนะทุกคนเคล็ดที่เอาไปซ้อนนะเนาะนี่เลยลูกหัวอันหล,ลายๆนะได้ชิมน,นี่แหละทุกคนนะ ล่างแล้วเรียบร้อยแล้วได้ชบบนี้เนาะขี้มันหลายอันนี้ก็ใส่นี่ทุกคนตอนนี้กาแกงลูกหวกลูกเวียดของเขากระซุกเป็นที่เทียบห้อยแล้วเนาะใส่พักอีเลิศหัวขาแล้วกะหัวไข่นะทุกคนแซบนะ่บเนาะ แล้วมวานาออันนี้เฮาก็สิมาคั่วนางต่อบัดนี้ตัวน,นี้กัน้องกําลังฉีนนะทุกคนล้างเนาะล้าง,าง,างเอาขี้นะมันอเาะเลยมั้ย ្សนង់ខ្ញុំង់ស្សាង់ខ្ញុំង់ខ เลยทุกคนื่องเียวเชอร์กระเจอร์กระเทมเนาะเกิดแจวเบร์พักกรบบุมีอ้าเชอเชเชอร์ชมเฮมีเนาะข้าวเจะมาล่เอดเาไ้ข้าวเชื่อได้

จากกระชุกมานนี่แหละทุกคนเอ้ยพักอย่างกับโบมีเนาะชิมกับน,น้ำใส่ดินน้ำใสเป็นน้ำตาเนาะชุกันเนาะทุกคนงีน้ค่ะไปปงกินกันเลยเนาะมาเนี่ย คนมาเด้อเบงน้ำใสใสแกงลูกเผ็ดเนาะมีชามนี้แหละเอากินกันอันนี้ก็นัางโตที่เาไปจูดเมื่อนี้เนาะมาเด้อกินน้วกันเด้อบ่มีเบื่อพักใส่เนาะเห็นชัดไปเลย

nó Đợi một tháng đi. mấy nó phải nhanh những cái mà thử. Bỏ tiền là mấy cái phử đấy. Trăm <laughs> bà này mấy à? Phải nói là เขาดองทั S <S ้งห้างเลยขอดีเก็บบมเข้าก็ดีปะดองจะน้ำปีนึงพกเดินดองทั้งห้างเลยแซุ่กคนเลกน้อยเหมาก็กินข้าวอิ่มเป็นทีเห็บห้อยแล้วเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแคน่นี้เนาทุกคนคลิปหน้าพอกันไหมเอามาเบิงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปตัวบันได้วทุกคนบ๊ายบายขอขอบใจ